สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 26 มกราคมนะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ 3 ฮานอย มีฮานอยปกติเจาะนะครับฮานอย VIP เจาะฮานอยพิเศษเด่นยังไม่มานะครับ ก็รู้กันต่อครับว่าวันนี้ 3 ฮานอยจะเป็นเช่นไรนะครับ ท่านใดชอบเลขที่ผมวางตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษออก 43031 ครับ 43031 ก็หลังจากที่บอกไว้แล้วหลังจากหยุดยาวมาเปิดมาจะมีเบิ้ลไหมก็สรุปแล้วเบิ้ลไป 1 ฮานอยครับฮานอย VIP นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษวันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 6 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 6 ครับ ตอนนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนจริงครับบางวันหนาวบางวันไม่ค่อยหนาว อาทิตย์นี้ 4 วันที่ผ่านมาเปิดแอร์ไป 2 วันไม่เปิด เปิด 2 ไม่เปิด 2 <laughs> วันไหนร้อนก็ร้อนจริงๆเนาะ16 ครับ 36 ครับ 16 36 86 18 38 แล้วก็ 98 ครับ มา 3 เข้าไปครับผม เรียนสุด 6 รอง 3 นะครับชอบ 6 เล่น 6 ชอบ 3 เล่น 3 ส่วนตัวผมว่าน่าจะมีทั้ง 6 ทั้ง 3 นะครับ 3 ตัวครับ 316 336 366 386 318 338 398ฮานอยพิเศษได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอที่ฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับ